สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นไม้สายพันธุ์ที่น่าเก็บสะสมนะผมเป็นไม้สายพันธุ์ที่คุณลูกค้าหลายๆท่านตามหาอยู่นะผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะผมหลากหลายสายพันธุ์เลยนะผมโดยที่ไม่ซ้ำกันเลยนะผมคลิปวันนี้ส่วนมากจะเป็นไม้ใบยาวนะผมขอบอกว่าสวยและงดงามมากนะผมค่อนข้างหายากนะผมราคาก็จับต้องได้นะผมราคาจับต้องได้ส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมขอบอกว่าสวยมากและแนะนำคุณลูกค้าอย่ากอคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆนะครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสะพานพระรามเก้านะผมสวยงามมากนะผมใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมนี่ครับสะพานพระรามเก้าเป็นไม้ที่ค่อนข้างกัดสียากแล้วก็กัดสีช้าแต่ต้นนี้คือกัดสีแล้วเรียบร้อยปาล์มได้คัดได้จัดมาให้แล้วนะผมราคาก็จับต้องได้นะผมราคาต้นนี้อยู่ที่220 บาทนะผมสำหรับสะพานพระรามเก้านะผมขอบอกว่าสวยงามมากนะผมนี่ครับ สะพานพระรามเก้านะผมกัดสีสวยงามมากนะผมนี่ครับใบยาวๆแบบนี้เลยความยาวของใบก็ประมาณ40เซนติเมตรได้เลยนะผมนี่ครับใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมสะพานพระรามเก้านะผม220 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงเงินนะผมเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากนะผมสำหรับแสงเงินนะผมใบยาวสวยงามมากใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนฟอร์มสวยนะผมนี่ครับเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์11 นิ้วแล้วก็ตั้งโชว์ได้เลยนะผมเป็นไม้ที่หายากน่าเก็บสะสมนะผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงเงินนะผมราคาอยู่ที่220 บาทเช่นเดียวกันนะผมความยาวของใบก็ประมาณ40เซนติเมตรได้เลยความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ40เซนเช่นเดียวกันนะผมมีชื่อว่าแสงเงินนะผม220 บาทนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ากาเหว่าลายนะผมกาเหว่าลายจริงๆแล้วจะสามารถอยู่แดด 100% ได้อยู่กลางแจ้งได้นะผมแต่ต้นนี้ทางสวนเลี้ยงมาแบบรำไรนะผมควรที่จะให้น้องอยู่แบบรำไรก่อนแล้วก็ค่อยๆขยับน้องออกแดดทีละนิดทีละนิดนะผมแล้วก็จะสามารถอยู่กลางแจ้งกลางแดดได้เลยนะผมต้นนี้กาเหว่าลายนะผมลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยนะครับผม ขอบอกว่าสวยงามมากนะผมกาเหว่าลายต้นนี้ราคาอยู่ที่220 บาทนะครับผมนี่ครับจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผมต้นนี้กาเหว่าลายนะครับผม220 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้สวยงามมากนะผมต้นนี้มีชื่อว่าคะชาชาตินะครับผมเป็นไม้ที่น่าเก็บสะสมนะผมนี่ครับใบยาวนะผมแล้วก็ปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากนะผมต้นนี้คะชาชาตินะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยแล้วก็มีเพียง1กระถางนะครับผมสำหรับคะชาชาตินะผมรีบได้รีบเลยนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยยอดเดินดีนะผมเนี่ยความยาวของใบก็ประมาณ35เซนติเมตรได้เลยนะครับผมต้นนี้คะชาชาตินะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมคะชาชาตินะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปาล์มภูมิใจนำเสนอนะผมต้นนี้ไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะผมค่อนข้างหายากแล้วก็มีจำนวนน้อยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงโสมนะครับผมนี่ครับใบยาวๆใบแน่นๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้แสงโสมนะครับผมถ้าต้นใหญ่นี่คืออลังการมากนะครับผมนี่ครับ ยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับฟอร์มสวยมากนะครับผมในไซส์กระถาง8นิ้วนะครับผมราคาต้นนี้อยู่ที่220 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับแสงโสมนะครับผมแนะนำเลยเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยมากนะครับผมแสงโสมนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมนี่ครับแสงโสมนะครับผม220 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า สะพานพระราม8นะผมมีพระราม9แล้วก็มีพระราม8นะผมนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยใบไม่มีหล่นเลยนะผมความยาวของใบประมาณ40เซนติเมตรได้เลยนะผมต้นนี้ฟอร์มสวยมากปาล์มแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บกันได้เลยนะผมฟอร์มสวยมากนะผมสะพานพระราม8นะผมราคาอยู่ที่220 บาทเช่นเดียวกันนะผมสะพานพระราม8นะครับ สะพานพระราม8กับสะพานพระราม9ไปแล้วก็มาต่อกันด้วยที่สะพานพระราม4นะผมวันนี้ปามีพระราม4มาด้วยนะผมหายากอย่างแน่นอนนะผมไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บกันได้เลยนะครับผมต้นนี้สะพานพระราม4นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมหรือจะรับกันไปแบบ3สะพานเลยก็ได้นะผมแนะนำให้ เก็บสะสมกันได้เลยนะผมสะพานพระราม1จนถึงสะพานพระราม10นะผมนี่ครับปาล์มจะค่อยๆหามานะผมเพราะว่าหายากมากนะผมตับสะพานเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากนะผมวันนี้ได้มา3ต้นนะผมสะพานพระราม4สะพานพระราม8แล้วก็สะพานพระราม9ต้นนี้สะพานพระราม4นะผมราคาก็220 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมสะพานพระราม4นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปาล์มภูมิใจนำเสนอนะผมต้นนี้มีจำนวนน้อยมากนะผมเป็นไม้ที่คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านไม่ทันคลิปก่อนๆนะผมต้นนี้มีชื่อว่าพยัคคินนะผมพยัคคินต้นนี้หายากมากๆนะผมแล้วก็ต้นนี้ความพิเศษก็คือกัดสีกัดลายได้สวยงามมากนะผมพยัคคินนะผมราคาต้นนี้อยู่ที่280 บาทนะครับผมสำหรับพยัคคินนะผมมีเพียง1กระถางนะครับผมนี่ครับจริงๆแล้วมีเพียง3ต้นนะผมเจ้าของสวนเก็บไว้2ต้นเอาไว้ทำแม่พันธุ์นะผมต้นนี้ปาล์มได้มานะผมเลยแบ่งให้คุณลูกค้าในราคา280 บาทนะครับผมนี่ครับพยัคคินนะผม280 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสังทองนะผมสังทองใบยาวปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากแล้วก็กัดสีสวยงามมากนะผมนี่ครับสังทองนะผมใบยาวปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากนะผมสังทองต้นนี้ราคาอยู่ที่200 บาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้สังทองมีเพียง1กระถางนะผม200ส่งฟรีนะผมสำหรับสังทองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลำพญานะผมลำพญาต้นนี้ไซส์ใหญ่เลยนะผมสามารถเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์11 นิ้วได้เลยนะผมต้นนี้ลำพญานะผมราคาต้นนี้อยู่ที่280 บาทนะผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมขอบอกว่าต้นใหญ่พุ่มใหญ่คุ้มมากนะผมต้นนี้ลำพญานะผม280 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมนี่ครับพุ่มใหญ่ๆมี2ช่อเลยนะผมเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์11 นิ้วได้เลยนะผมต้นนี้ลำพญานะผม280 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าไอยเรศนะผมไอยเรศปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากนะผมต้นใหญ่คืออลังการอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้ฟอร์มสวยสีสวยนะครับผมนี่ครับฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะผมต้นนี้ไอยเรศนะผมราคาอยู่ที่220 บาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมบิดเกลียวได้สวยงามมากนะผมต้นนี้ไอยเรศนะผม220 บาทนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยสวยเหมือนแอดมินเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมปาล์มภูมิใจนำเสนอนะผมต้นนี้มีชื่อว่าอนัญชลีนะผมต้นนี้ความพิเศษของเขาก็คือกัดสีสวยงามมากแล้วก็ใบบิดเกลียวได้สวยงามมากนะครับผมต้นนี้อนัญชลีนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่200 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้อนัญชลีนะผมฟอร์มสวยสีสวยแล้วก็หายากอย่างแน่นอนนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมอนัญชลีนะครับผมนี่ครับ สวยๆเลยนะผมอนัญชลีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีท่าเสานะครับผมใบยาวสวยงามมากนะครับผมความยาวของใบประมาณ40เซนติเมตรได้เลยนะผมต้นใหญ่ฟอร์มสวยใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมยอดเดินดีกัดสีสวยนะครับผมต้นนี้เศรษฐีท่าเสานะครับผมค่อนข้างหายากนะผมแล้วก็มีจำนวนน้อยด้วยแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บกันได้เลยย้ำเบอร์โทรให้อีกรอบนะครับผมคุณลูกค้า ท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผมต้นนี้เศรษฐีท่าเสานะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยแล้วก็ต้นใหญ่มากนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสุทัศนะนะครับผมสวยงามมากนะผมใบยาวปลายใบบิดเกลียวต้นนี้คือฟอร์มสวยมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยความสูงของต้นนี้ประมาณ40เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ความยาวของใบก็ประมาณ35เซนติเมตรนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยกัดสีสวยนะครับผมค่อนข้างหายากแล้วก็มีจำนวนน้อยนะครับผมสำหรับสุทัศนะรีบ F รีบเก็บได้เลยราคาต้นนี้อยู่ที่280 บาทนะครับผมสำหรับสุทัศนะนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมสุทัศนะนะครับผม280 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตระการตานะผมตระการตาเป็นไม้ที่หายากมากๆมีจำนวนน้อยมากนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับผมต้นนี้ตระการตานะผมราคาอยู่ที่550 บาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้สวยงามมากน่าเก็บสะสมมากนะครับผมตระการตานะครับผม550 บาทนะครับผมนี่ครับหายากมากๆนะผมไม่มีในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผม
รับประกันเลยค่ะ
ตระการตานะครับผม550 บาทนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสายทานนะผมสายทานต้นนี้สวยงามมากนะผมใบไม่มีหล่นเลยนะผมความยาวของใบประมาณ30เซนติเมตรนะผมความสูงของต้นนี้ประมาณ40เซนติเมตรนะผมใบไม่มีหล่นเลยนะผมจะกัดสีออกไปทางสีชมพูเข้มนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยน่าเก็บสะสมนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่220 บาทนะผมสำหรับสายทานต้นนี้นะผม220 บาทนะผมรีบได้รีบเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้โอ้โห ลายสวยมากใบใหญ่มากใบยาวและใหญ่มากนะผมแล้วก็กัดลายได้เด่นมากนะผมนี่ครับต้นนี้มีชื่อว่าลูกเศรษฐีบางกลางนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยค่อนข้างหายากนะผมต้นใหญ่คืออลังการมากนะผมต้นนี้ลูกเศรษฐีบางกลางนะผมราคาต้นนี้อยู่ที่220 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมฟอร์มสวยมากใบใหญ่มากนะผมแล้วก็กัดลายได้สวยงามมากนะผมลูกเศรษฐีบางกลางนะผม220 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมลูกเศรษฐีบางกลางนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลาวันพิสุทธิ์นะผมเป็นไม้จำเพาะส่วนที่ค่อนข้างหายากมากๆนะผมต้นนี้ลาวันพิสุทธิ์นะผมความสูงของต้นนี้ประมาณ 45 เซนติเมตรนะผมและปาล์มขอบอกเลยว่าหายากไม่มีในท้องตลาดอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้ลาวันพิสุทธิ์นะผมราคาอยู่ที่550 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางต้นที่แล้ว มีคุณลูกค้าแย่งกันเลยนะผมในราคา750 บาทที่ปาล์มขายไปรอบก่อนนะผมต้นนี้ต้นย่อมลงมานิดนึงนะผมปาล์มให้ในราคา550 บาทรีบได้รีบเลยนะผมแล้วก็กัดสีสวยด้วยนะผมลาวันพิสุทธิ์นะผม550 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้หายากอีกเช่นเดียวกันนะผมไม่มีในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้มีชื่อว่า Pink Panther นะผม Pink Panther นะผมไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมต้นที่แล้วขายไปอยู่ที่750 บาทวันนี้ได้มาอีกต้น ต้นย่อมลงมานิดนึงนะผมแล้วก็แต่ความพิเศษของต้นนี้คือกัดสีสวยกัดลายสวยนะครับผม Pink Panther นะผมให้ในราคา550 บาทเช่นเดียวกันนะผม Pink Panther นะผมสวยงามมากหายากมากนะผม Pink Panther นะผม550 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบินหลานะผมบินหลาเป็นไม้สายพันธุ์เก่าแก่สายพันธุ์โบราณเลยสายพันธุ์ดั้งเดิมเลยนะผมน่าเก็บสะสมมากๆนะผมต้นนี้บินหลานะผมราคาต้นนี้อยู่ที่220 บาทนะผมสำหรับบินหลารีบได้รีบเลยได้มาเพียง1กระถางนะผมเพราะว่ามีจำนวนน้อยมากนะผมแล้วก็หายากมากๆนะผมสำหรับบินหลานะครับผมราคาอยู่ที่220 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมปาล์มภูมิใจนำเสนอต้นนี้หายากมากๆไม่มีในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมบางคุณลูกค้าบางท่านก็ยังไม่เคยได้ยินชื่อนะผมต้นนี้มีชื่อว่านกทันทิมานะผมนี่ครับหายากมากๆปาล์มได้มา5กระถางนะผมสำหรับนกทันทิมาแต่ปาล์มขายในช่องทาง Facebook ไป3กระถางคุณลูกค้าแย่งกันเลยนะผมแล้วก็ปาล์มเอามาลงคลิปในช่องทาง YouTube 2กระถางนะผม2กระถางสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับนกทันทิมานะผมต้นนี้คือต้นที่1นะผมสำหรับนกทันทิมานะผมราคาอยู่ที่350 บาทนะผมสำหรับนกทันทิมานะผมหายากมากๆไม่มีในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมรีบ F รีบเก็บได้เลยนะผมนกทันทิมาต้นที่1นะครับ
สายสะสมไม่ควรพลาดนะจ๊ะ
ต้นต่อไปครับผมนกทันทิมาต้นที่2นะผมขอบอกว่าหายากมากสายสะสมไม่ควรพลาดเลยนะผมนกทันทิมากระถางที่2นะผม2กระถางสุดท้ายแล้วนะผม
ต้องรออีกนะ
ราคาก็350 บาทเช่นเดียวกันนะผมสำหรับนกทันทิมากระถางที่2นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยกว่าจะได้มาอีกครั้งก็น่าจะประมาณ 4-5 เดือนนะผมสำหรับนกทันทิมานะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยหายากมากๆนะครับผมสำหรับนกทันทิมานะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ไม้สายพันธุ์โบราณนะผมต้นนี้มีชื่อว่าสีประเสริฐนะผมหายากมากๆนะผมแนะนำให้รีบ F รีบเก็บได้เลยนะผมต้นนี้สีประเสริฐนะผมใบไม่มีหล่นเลยนะผมแข็งแรงสมบูรณ์นะผมสีประเสริฐนะผมสายพันธุ์โบราณเลยนะผมต้นนี้นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าด่านช้างนะผมกัดสีแดงสวยงามมากนะผมแล้วก็ใบไม่มีหล่นเลยนะผมแข็งแรงสมบูรณ์นะผมต้นนี้ด่านช้างนะผมราคาอยู่ที่220 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมความพิเศษของต้นนี้ก็คือกัดสีสวยงามมากแล้วก็หายากเช่นเดียวกันนะผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้ด่านช้างนะผม220 บาทนะผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงอาทิตย์นะผมแสงอาทิตย์กัดสีสวยงามมากกัดลายสวยงามมากนะผมนี่ครับให้ดูสีชัดๆนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยแล้วก็น่าเก็บสะสมนะครับผมต้นนี้แสงอาทิตย์นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนี่ครับมีเพียง1กระถางนะผมสำหรับแสงอาทิตย์นะผมราคาอยู่ที่220 บาทนะผมสำหรับแสงอาทิตย์นะผม220 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางลำพูนะผมบางลำพูต้นนี้ความสูงประมาณเกือบ60เซนติเมตรได้เลยนะผมเป็นไม้ที่ราคาค่อนข้างสูงอยู่แต่วันนี้ปาล์มให้ในราคาโปรโมชั่นนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่280 บาทนะครับผมสำหรับบางลำพูต้นใหญ่ไซส์ใหญ่แบบนี้มีน้อยนะครับผมแนะนำให้รีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับผมต้นนี้บางลำพูนะครับผมราคาอยู่ที่280 บาทนะครับผมสวยงามมากนะผมปลายใบบิดเกลียวสะโพกใหญ่นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยน่าเก็บสะสมนะผมบางลำพูนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหต้นนี้ปาล์มแนะนำเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าหลักเมืองเป็นไม้สายพันธุ์โบราณสายพันธุ์เก่าแก่ที่น่าเก็บสะสมมากๆนะครับผมต้นนี้หลักเมืองนะผมความ พิเศษของต้นนี้ก็คือกัดสีสวยงามมากนะผมกัดสีแดงเข้มแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้หลักเมืองนะผมราคาอยู่ที่280 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้หลักเมืองนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลุ่งอรุณนะผมลุ่งอรุณไซส์กระถาง8นิ้วนะผมราคาต้นนี้อยู่ที่220 บาทนะผมสำหรับลุ่งอรุณนะผมจะกัดสีออกไปทางสีส้มเข้มนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้ลุ่งอรุณนะผม220 บาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมลุ่งอรุณนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ท่าเสด็จนะผมท่าเสด็จเป็นไม้ใบยาวที่สวยงามมากนะผมสำหรับท่าเสด็จนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยต้นใหญ่เคยขายให้ลูกค้าไปอยู่ที่950 บาทสำหรับไซส์ใหญ่กระถาง11 นิ้วนะครับผม ไซส์นี้ไซส์กระถาง8 นิ้วให้ในราคา220 บาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางความพิเศษของต้นนี้คือ กัดสีสวยงามมากนะผมนี่ครับท่าเสด็จนะผม220 บาทนะผมส่งฟรีนะครับผมท่าเสด็จนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าตรีชดานะผมตรีชดากัดสีกัดลายได้เด่นมากนะผมนี่ครับตรีชดานะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมได้มาเพียง1กระถางนะผมลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยนะผมนี่ครับตรีชดานะผมราคาอยู่ที่220 บาทเช่นเดียวกันนะผมตรีชดานะผม220 บาทนะครับ แล้วก็ได้ลูกไม้มา2ต้นนะผมลูกไม้ต้นนี้คือลูกไม้ต้นที่1นะผมมีเพียง1กระถางนะผมทางสวนไม่ได้ทำ จำนวนนะผมสำหรับลูกไม้แบบนี้นะผมต้นนี้4ช่อเลยนะผมลูกไม้ต้นที่1นะผมราคาอยู่ที่ 220 บาท เช่นเดียวกันนะผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่1นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมลูกไม้นะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่2ลูกไม้ต้นที่2ต้นนี้สวยงามมากนะผมสะโพกใหญ่ปลายใบบิดเกลียวแล้วก็ปลายใบแหลมนะผมจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะผมใบไม่มีหล่นไม่มีร่วงเลยนะผมต้นนี้ ลูกไม้ต้นที่2ราคาก็220 บาท เช่นเดียวกันนะผมลูกไม้ต้นที่2นะครับ
ปิดท้ายค่ะ
220 บาทนะครับผม ปิดท้ายด้วยต้นนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่ายูโดนะผมยูโดสวยงามมากนะผมสายพันธุ์เก่าแก่สายพันธุ์โบราณเลยนะผมนี่ครับ สีสวยๆเลยนะผมต้นนี้ยูโดยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมฟอร์มสวยนะครับผมนี่ครับยูโดต้นนี้ราคาอยู่ที่220 บาท เช่นเดียวกันนะผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ